เอ้ยอีกแคนกลับมาสามดาวหมดเท่าเดิมแล้ว โอ้โหยิ่งเหลือสามร้อยอ่ะเด่น ตอนนี้ได้ห้าร้อยละ
Getting what I want, boy. Why does that make you so mad? You see,
เด่นเขาอายุเท่าไหร่วะ
ไม่รู้อ๋อ
เสียงใครวะเด่น
ฮะ
เสียงใคร
เสียงไอออฟไง
อยู่ร้านเหรอ
เออก็เล่นข้างกันเนี่ย
อ๋อ เอาแล้วไอออมเล่นไหน
ใคร
ใครเสียงใครเสียงไอออฟ
ไอออฟไอออฟ
อ๋อไอออฟเมื่อไอออม กูว่าแล้วต้องชื่อ